มาพี่น้องถึงเวลาของเรายามแล้วไป นั่นแหละ เป็นเลยเนาะหลังแรกเนาะ หลังแรกเป็นยังไง นักนักนักขี้ดินบ่ โอ้ยนักขี้ดินอีหลีนี่ ไม่มีอะไร หลังนี้เซอะคือเป็นคืนนี้วะ โอ้คนรักยามแล้วนี่ โอ้ บ่มีฮอดผลิ โอ้ย อ่ะมีเวียนเพอ ไปหลังต่อไปครับ เอาไว้ยรถถือมาไว้ยรถเนี่ย จักเสือมองเลยจือของมีใด <laughs> เสือมองเลยเนาะวันนี้เนาะ จือไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มองหาเสื้อว่านนี้เนาะอันนี้เนาะ ไป นั่นละโบแมน <laughs> มาพี่น้อง จำไม่ได้จำไม่ได้ มองเลยเนาะมองนี่บอก จื่อไม่ได้เหรอโอ้โอ้พลาดเออมองนี่ เห็นละนี่ เอามาลุ้นมึงดูเป็นอะไร โอ้หนักหนักเพื่อนักขี้ดินได้นี่ นักขี้ดินนี่ลีว่ะ โอ้ยมันบ่มีปลาเอียนบ่พี่น้อง หรือแนวเลย โอ้ย จานคนลักยามอยู่ทำไม ตุ้มอิงอิงนี่ เงียบทีกะ ถอย อ่ะหลังสุดท้ายเซอร์ยุสะพี่น้อง เซอร์ยุสะหน่อยนี่ละ ปลาเอียนหลายได้พี่น้องเลยแถวนี้นะ เพราะว่าตอนมันแห้งมีหูมันนี่หลายขนาด ผ่านจ่าเป็นซื้อเบ็ดเอาประจำพี่น้องเลย ผมซื้อมันมีเฮา คำมีเฮาอีแสดงว่าเป็นน้ำข้นซื้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แสดงว่าเป็นน้ำข้นซื้อละ มันมาแน่ปู่เอ้ยเนี่ยเอ้ย นี่เห็นบ่ ตัวหนึ่งพี่น้องนี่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 มาแล้ว เอาเฮาอยู่ โอ้ยวันละมีหมาละสนออ่ะก็มาอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับกระตูมีใหญ่หรอพี่น้องเลย ตัวมีใหญ่หรอ อืม จักเราเห็นอยู่บุอยู่ในกล่อง นี่ตัวมีใหญ่หรอ อ่ะโอเคอยู่พี่น้องตัวหนึ่ง อ่ะ มาอยู่หนึ่งตัว อืม พุ่น บาเตินเพเอ็ดเปียพุ่น <laughs> ฮะ โอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่เราได้ยามรอบไปรอบผมห้าหลังได้พี่น้องรอบห้าหลัง มันน้อยพวดพี่น้องเลยแต่ว่าผมสั่งอยู่ยังมีมา สั่งเพิ่มอีกสิบหลังพี่น้อง เดี๋ยวถ้าผมได้มาเพิ่มนี่มันสิยามคักกว่านี้ได้ อันนี้มันห้าหลังย่างไปยามข้าวเดียวมัดละ ผ่านจ่าเพิ่นเสือเบ็ดกบไว้พี่น้อง เบ็ดกบกับเบ็ดป่า นี่เป็นเสือเบ็ดป่าไว้พร้อมนี่ ถือบ่นี่โอ้ยบ่ถืองูกินนี่ เขียดร่อนแค่นี้นี่ งูกิน อ่ะพี่น้อง จะพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปสำนีเด้อ อาหารเก็บแน่นี่ อ่ะโอเคครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ